สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Beyond Gravity ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ คือแนวคิดเกี่ยวกับสสารมืด แล้วก็พลังงานมืด คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นมันตรงๆเนาะแต่ว่ามันมาจากการที่เราไปสังเกตเห็นอะไรแปลก ๆ ในเอกภพ ความผิดปกติที่แบบว่าทฤษฎีเก่าๆ หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอธิบายไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันเหมือนเรากำลังต่อจิ๊กซอว์จักรวาลเลยครับ เริ่มจากเจอชิ้นส่วนที่ไม่เข้าพวกก่อน คือข้อมูลที่เราสังเกตได้เนี่ย มันดันไปขัดกับความเข้าใจเดิมๆของเรา เรื่องแรงโน้มถ่วง เรื่องมวลสารที่เห็นเห็นกันอยู่
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเรื่องสสารมืดนี่มันมาจากไหนคะ เท่าที่ทราบคือมาจากการสังเกตอะไรที่มันดูผิดปกติมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ย้อนไปนู่นเลยครับ ประมาณปี 1930 มีนักดาราศาสตร์ ชื่อ Fritz Zwicky เขาไปส่องดูกระจุกกาแล็กซี Coma แล้วก็พบว่ากาแล็กซีในนั้นนะครับ มันเคลื่อนที่เร็วมาก เร็ว เร็วจนไม่น่าเชื่อ เร็วเกินกว่าที่มวลของดาวกับกาแล็กซีทั้งหมดที่เรามองเห็นในกระจุกนั้นน่ะ จะมีแรงโน้มถ่วงพอที่จะยึดมันไว้ได้ เขาก็เลยคำนวณดูแล้วพบว่า เฮ้ย มันต้องมีมวลอะไรบางอย่าง ที่มองไม่เห็นอยู่เยอะมากๆเลย เขาเลยเรียกมันว่า dunkle Materie นะครับ หรือก็คือสสารมืด
อ๋อ ค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นอะไรที่แบบท้าทายความเชื่อเดิมสุดๆเลยนะคะตอนนั้น แล้วมันมีหลักฐานอื่นมายืนยันเรื่องนี้อีกไหมคะแบบว่าจากข้อมูลที่เรามีเพิ่มเติม
มีครับ มีครับถัดมาอีกหลายสิบปีเลย ช่วง 1970 คุณ Vera Rubin กับ Kent Ford เขาไปศึกษาการหมุนของดาวฤกษ์รอบๆ ใจกลางกาแล็กซีต่างๆ นะครับ ปกติเราคิดว่า ดาวยิ่งอยู่ไกลออกไปตรงขอบขอบกาแล็กซีมันก็น่าจะหมุนช้าลงใช่ไหมครับ ตามกฎแรงโน้มถ่วง แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ ดาวยิ่งอยู่ไกล มันกลับไม่ได้หมุนช้าลงเท่าที่ควรจะเป็น
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับผม ซึ่งมันก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่าต้องมีมวลอะไรสักอย่างที่เรามองไม่เห็น มวลมหาศาลเลยครับ ที่มันแผ่กระจายตัวเป็นเหมือนทรงกลมใหญ่ๆ โอบล้อมกาแล็กซีเอาไว้ ที่เราเรียกว่าเฮโลของสสารมืดนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือทั้งการเคลื่อนที่ของกาแล็กซีในกระจุกใหญ่ ๆ แล้วก็การหมุนของดาวในกาแล็กซีเดี่ยวๆเองเนี่ย มันต่างก็ชี้ไปทางเดียวกันหมดเลย ว่าต้องมีสสารมืดนี่อยู่แน่ ๆ แม้เราจะมองไม่เห็น แต่แรงโน้มถ่วงมันฟ้อง
ใช่เลยครับ หลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนจากหลาย ๆ ทาง
แล้วพลังงานมืดล่ะคะ อันนี้มาทีหลังใช่ไหมคะ ดูเหมือนเป็นปริศนาที่ใหม่กว่า
ใช่ครับ พลังงานมืดนี่มาทีหลัง เรื่องนี้มาประมาณปี 1998 ครับ ตอนนั้นมีทีมวิจัยอยู่ 2 ทีม เขาศึกษาดาวระเบิดแบบพิเศษที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาประเภท IA ไอ้เจ้าซูเปอร์โนวาชนิดนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเทียนมาตรฐาน ให้เราใช้วัดระยะทางไกล ๆ ในเอกภพได้แม่นยำ ตอนแรกเลยเป้าหมายของเขาคือ อยากจะวัดดูว่าเอกภพของเราเนี่ยมันขยายตัวช้าลงแค่ไหน เพราะแรงโน้มถ่วงมันน่าจะดึงทุกอย่างไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ผลที่ได้มันไม่เป็นอย่างที่คิดหรอคะ
ตรงนั้นแหละครับที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือผลการสังเกตการณ์มันกลับตาลปัตรเลย เอกภพไม่ได้ขยายตัวช้าลงเลยครับ แต่ดันกำลังขยายตัวเร็วขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆ ด้วยซ้ำ
โห เร็วขึ้นเหรอคะ
ครับผม มันเหมือนมีพลังงานลึกลับอะไรบางอย่าง ที่เราไม่รู้จัก คอยออกแรงผลัก เอกภพให้มันขยายตัวออกไปเร็วกว่าเดิมอีก พลังงานที่มองไม่เห็นตัวนี้แหละครับ ที่เขาตั้งชื่อให้มันว่าพลังงานมืด
งั้นก็หมายความว่าทั้งสสารมืดแล้วก็พลังงานมืดเนี่ยก็คือชื่อที่เราตั้งขึ้นมา เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่เราเห็น แต่เรายังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วตัวตนของมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ คือแบบนั้นเลยครับ แต่มันสำคัญมากนะ เพราะว่าแนวคิดพวกนี้มันไม่ได้ลอยๆ ขึ้นมา มันเกิดจากข้อมูลการสังเกตการณ์จริง ๆ ที่เราวัดได้ แล้วมันบอกเราว่า เฮ้ย สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย อาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ น้อยๆ ของทั้งหมดในจักรวาลเท่านั้นเอง การทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้มันเลยเปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างเอกภพ วิวัฒนาการ หรือแม้แต่อนาคตของจักรวาล มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับกฎพื้นฐานที่เราเคยคิดว่าเรารู้ดีแล้วด้วยซ้ำครับ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ ว่านอกจากไอ้ความผิดปกติที่ทำให้เราเจอสสารมืด พลังงานมืดแล้วเนี่ย มันจะยังมีความลึกลับอะไรอีกบ้าง ที่ซ่อนอยู่ในเอกภพรอให้เราไปเจอ รอการค้นพบครั้งต่อไปอยู่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ชวนคิดต่อจริง ๆ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบการพูดคุยแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Beyond Gravity ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ